ขึ้นชื่อว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้ว ชื่อนี้การันตีได้ไม่มีผิดหวัง ขอบคุณบอสโจที่เล็งเห็น ตรงนี้เนาะครับ จัด รถแอร์ให้ น้องๆแดนเซอร์ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเนาะ เป็นตีน่ายินดี กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกเรื่องหนึ่งแล้วพี่น้อง เรื่องหยังนั่นบ่ครับ เมื่อวานนี้บอสโจเพิ่นไลฟ์สดเนาะเพิ่นบอกว่า รถบัสทั้งสี่คันของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับจะทำการติดแอร์ให้ น้องๆแดนเซอร์ที่เพิ่นไปนำรถนั่นแหละครับหรือว่าผู้ใดที่ไปนำรถ บัสเนาะครับเนาะก็จะได้ พักผ่อนแบบสบายก็คือมีแอร์แล้วบ่ฮ้อนคือเก่าแล้ว ก็เริ่มฤดูกาล หกหก หกเจ็ดเป็นต้นไปนะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอย่างเพราะว่าการพักผ่อน เดินทางการพักผ่อนบนรถเป็นสิ่งที่สำคัญของ ชีวิต ศิลปินนักร้องหมอลำนะครับเนาะท่านได้นอนบนรถอิ่ม นอนบนรถบนรถสบาย ก็มีแต่สิ่งที่ดีขึ้นมาบัดนี้คือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง กินอิ่มนอนหลับนะครับ รถของคณะแดนเซอร์นี่ก็ สำคัญมากเพราะว่าอย่างเพราะว่าแดนเซอร์ก็ ทำงานทั้งคืนด้วยกันนะครับตั้งแต่เริ่มมี ขึ้นเวทีนะครับจนถึง จนถึงเตยล่าในคณะหมอลำนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ วงใหญ่ อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ได้ติดแอร์นะครับได้ติดแอร์รถ บัส ให้กับ ทีมงานได้ นอนบนรถแบบสบายบ่ต้องร้อนคือแต่เก่า แต่เก่าเป็นรถพัดลมนะพี่น้องมันจะร้อนเวลานอนเวลานั่งบนรถอ่ะมันบ่เป็นตาอยู่มันร้อนแห้ง นะครับยิ่งวันไหนอากาศร้อนๆนี่บ่ต้องพูดถึงเลยครับ นะครับ แล้วก็ น้องๆแดนเซอร์บางคน ไม่มีเงินทุนที่จะไปเปิด ห้อง รีสอร์ทห้องแอร์เย็นๆนอนจังซี่นะ ก็อาศัยนอนบนรถหรืออาศัยนอนข้างรถเวลารถจอดแล้วนะครับก็อาศัยนอนข้างรถแต่แต่จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสมมติว่าเดินทางสองร้อยกิโลเมตรเนี่ย นะครับเดินทางสองร้อยกิโลเมตรนี่บาดนี้มีรถติดแอร์ก็ได้พักผ่อนเต็มที่สองร้อยกิโลเมตรก็จะได้ใช้เวลาเดินทางประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ บ่เร็วเกินไปบ่ช้าเกินไป นะครับ ก็ประมาณนี้ หกเจ็ด ชั่วโมงนี่น้องๆนอนพักผ่อนได้เต็มที่อย่างน้อยๆก็ได้นอนสักสี่ชั่วโมง ร่างกายก็ฟื้นฟูได้แล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ น้องๆแดนเซอร์ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะได้ พักผ่อนบนรถแอร์นะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อคืนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอสโจแล้วก็ทีมงานมินิคอนเสิร์ต นะครับไปแสดงสองงานนะเมื่อคืนในวันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมไปแสดงสองงานงานแรกนะครับที่วัด วัดสะพานนะครับ อยู่คลองเตยอยู่แถวคลองเตยนะครับงานที่สองอยู่โรงเหล้าแสงจันทร์ พระรามสอง นะครับงานงานหลายแห่งครับ ทันมือใดที่มีสิมีงานสองงานใดขึ้นใดที่มีงานสองงานใดก็คืองานต้องไม่ไกลกันมากตัวนี้พ่อสิเจียดเวลาพ่อสิหาเวลาไปได้ รับงานได้นะครับตรงเพิ่นก็ยังเมื่อคืนนี้เพิ่นก็รับ นะครับรับสองงาน นะครับ อาญาทั้งสองงาน นะครับ ที่วัดอ่าที่วัดสะพาน กับคนหลายแห่งพี่น้องเอ้ยช่วงหัวค่ำคนหลายแห่งและช่วงดึกไปแสดงอยู่ที่ โรงเหล้าแสงจันทร์พระรามสอง คนกอาญาล่นออกมาจนลานจอดรถพี่คนเต็มเลยพี่น้อง นะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของ อ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าน้ำขึ้นนะครับอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับก็ อ่า เกินอย่างก็ รับงานรัวๆรับทรัพย์รัวๆตอนนี้ผู้จัดครับกำลังหาคิวแย่งคิวกัน จาละวันเพราะว่าอย่างเพราะว่าผู้ใดได้คิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปชั่วโมงนี้หรือว่าในปีนี้ปีหน้า หรือว่าปีฮื้อก็สร้าง กำไรเห็นเห็นทุกทุกท่านครับทุกเจ้าเลย นะครับบ่มีว่าอาสิขาดทุน นะครับ อาญะนะครับแม้จะเป็นช่วงนี้เป็นสิเป็นมินิคอนเสิร์ตก็จริงแต่ว่า คนไม่มีนี่ครับ ท่านผู้ชมบ่มีนี่คือจังซื้อคอนเสิร์ตคือจังงาน นะครับยังผับเนี่ยผับถึงบางบางที่ผับบ่ใหญ่แต่คนก็ไปเต็มผับ จนล้นนะครับเมื่อคืนนี้ก็ล้นนะ นะครับ เป็นรอบเหมือนกันมื้อแรกนี่ครับจะไปแสดงที่สะพานสี่ อ่าอีเทิร์นซีบอร์ดเนาะสะพานสี่ปลวกแดงระยองคือเก่านะครับจะกลับไปที่ระยองเหมือนเดิม กะเมืองกันว่าสิหลายคือเก่าบ่นะครับแต่ ขึ้นชื่อว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้ว อ่าชื่อนี้การันตีได้ไม่มีผิดหวังนะครับ ในเรื่องของคนในเรื่องของท่านผู้ชมทั้งหน้าเวทีแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ ทั้งออนไลน์แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทั้ง สื่อต่างๆอาญาแน่นอนที่เก่าครับพี่น้อง ชื่อนี้การันตีได้ถึงความสำเร็จ ชั่วโมงนี้ท่านผู้ใด ผู้จัดหรือว่าเจ้าภาพท่านใดได้คิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป นะครับ รับรองได้เลยว่าบ่มีผิดหวังนะครับยิ่งช่วงหลังๆมานี่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะเพิ่น มีการ entertain คนดูมีการเล่นกับนักดนตรีมีการเล่นกับพี่หมอนอิงมีการเล่นกับท่านผู้ชมหน้าเวทีแล้วก็คณะแดนเซอร์ ตรงนี้เป็นการ entertain คนดูแบบ เริ่มเป็นมืออาชีพขึ้นเรื่อยๆ นะครับจักหน่อยครับจักหน่อยน้องอุ๋งอิ๋งสิเก่ง บาดนี้ก็สิมีผลไปกับวงวงใหญ่เวทีใหญ่เพราะว่าหยังเพราะว่าการขึ้นเวทีใหญ่ก็สิมีการ เล่นกับ เอฟ ซี แฟนคลับจังซี่ล่ะ ให้เกิดความสนุกสนานเพิ่มขึ้นนอกจากได้รับการร้องรับ การฟังเพลงจากน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว ความสุขของ เอฟ ซี แฟนคลับก็คือการได้ มีส่วนร่วมในการ แสดงในขึ้นขึ้นนั้นๆในเพลงนั้นหรือหรือว่าในช่วงระยะเวลานั้น นะครับนี่คือสิ่งที่เห็นได้อย่าง ดีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในทุกวันนี้นะครับก็ยินดีครับก็ยินดีช่วงกับช่วงต้นที่เว้ามากก็คือยินดีกับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบอสโจที่เร่งเห็นตรงนี้เนาะครับ จัด รถแอร์ให้ น้องๆแดนเซอร์ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในช่วงระยะการเดินทาง บนรถนะครับจะได้พักผ่อนได้เต็มที่เนาะบ่ฮ้อนบ่แออัดถึงจะแออัดแต่ถ้าถ้ามันเย็น มันก็นอนหลับพักผ่อนสบายนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อที่ให้การสนับสนุนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้การสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ทุกๆคนที่อยู่ในวงนะครับ ตรงนี้ คือความสำเร็จอย่างสูงสุดของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับเนาะแต่ผมว่าหวังว่าในอนาคตจะสูงสุดกว่านี้ในการไปแสดงตาม อาจจะมีการจัดคิวงานแบบ เยอะเยอะขึ้นกว่านี้สมมุตินะครับสมมุตินะครับสมมุติในฤดูกาลหน้าหรือว่าฤดูกาลต่อไปเมืองความอลังการของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลย ช่วงนี้กำลัง ขยับปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างหลายๆสิ่งนะครับเพื่อที่จะให้ลงตัวให้ได้มากที่สุดเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับก็จะได้ รับชม น้องอุ๋งอิ๋งและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างทั่วถึง นะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆนะครับที่มารับชมคลิปของบ่าวชลคนเขมราฐ ให้กำลังใจบ่าวชลในการทำคลิปให้กำลังใจ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้กำลังใจบอสโจในการนำเสนอในการ มอบความสุขให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคลิปนี้เล่าบ่าวชลลาไปก่อนเราบ่าวชลลาไปก่อนสวัสดีครับ